เป็นราก ของต้น ต้นอะไรวะสมองบล็อกเนี่ยต้นไมยราบ เนี่ยค่ะต้นเอามือแตะใบแล้วใบหบเนี่ย ต้นไมยราบ ที่มีดอก สวยๆ สีชมพูชมพูนะคะ อ้อกำลังถอนค่ะเพื่อน นั่งถอนสมุนไพรไมยราบ เพื่อไปทำการตากแห้ง เวลาถอนถอนทั้งต้นซึ่งจะประกอบด้วย ส่วนของดอก ส่วนของใบ สองแล้วนะ ส่วนของลำ ส่วนของราก นะคะทั้งต้น สมุนไพรไมยราบจะมีฝักมันด้วยนะบางทีช่วงที่มันติดฝัก ต้นไหนติดฝักฝักก็ติดไปด้วย สรรพคุณนี้เยอะมาก อ้อจะละไนไม่หมดจะใส่ไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้ เพื่อนเพื่อนกดเข้าไปอ่านสรรพคุณไมยราบ ท้ายคลิปนะจะเป็น เครื่องหมายตัวเวียกดจิ้มเข้าไปมีให้อ่านอ่านเลยมันเยอะ ใครที่สั่งสมุนไพรไมยราบตากแห้งเอาไว้ อ้อส่งเคอรี่เก็บเงินปลายทาง สนใจทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์ เก้า กับสมุนไพรไมยราบตากแห้ง ข้างๆกันนี้เป็นอ่อมแซบตัวผู้ ต้นนั้นต้นหางหมาจอก อันนี้เป็นสาคูแดงนะคะ นั่งอยู่ในสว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 นขอบคุณเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ